ครับผมวันนี้ มาดูก็แข่งเรือกันอีกครั้งครับ รุ่นต่อไปที่จะแข่งก็คือรุ่น F Five นะครับ ก็คือรุ่นที่อยู่ข้างหน้านี่เอง มันอยู่คล้ายๆกับ Formula Boat มาก จะไปดูว่า จะมันแค่ไหนอะ รุ่นนี้ มันแน่รุ่นนี้
ขึ้นกันได้
แค่เสียงเครื่องก็โหดแล้วฮะ
สองลำเอง
เช้านี้คลื่นค่อนข้างเงียบฮะ ธงแดงมาแล้ว นี่ถ้าวันนี้แดดออกนี่ผมว่าน้ำใสสวยแน่นอนนะครับ เสียงสุดยอดมากครับ ดู หน้าปังเงือบปังเงือบเลยครับผม วี อาร์ สี่สิบหก ก็ สีลอสซี่นี่มันดูทรงพลังจริงๆอะ ขนาดว่าลอลอลอสซี่ไม่ได้แข่งนะนะ แต่สีของลอสซี่ยังอยู่อะ เลี้ยวโค้งยากเหมือนนะ ผมดูลักษณะการเลี้ยวโค้งแล้วมัน เรือมันไม่ได้เอียงแบบเหมือนพวกไอปาโอเมื่อวานนะพวกเจ็ตสกีนี่มันจะเอียงได้ แต่นี่ดูมันจะสไลด์ไปแบบ คล้ายๆดิฟอะ เนี่ยถ้าอย่างเจ็ตสกีแบบนี้เนี่ย มันสามารถเอียงได้ใช่ไหมมันเอียง ก็คือมันเอียงแบบนี้ได้เลยนะเอียงแบบนี้ได้เลยนี่ถ้าถ้าเป็นเรือแบบนี้นะ เสียง เสียงโหดทุกลำฮะ โอ้ย ดูหน้าครับโอ้โห หน้าโคตรลอย อ๋อ แต่รู้สึกว่าพอเริ่มจะแข่งเนี่ย <laughs> ผมว่าคลื่นมันเริ่มจะแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย อย่าเพิ่งกับคลื่นอย่าเพิ่งแรงดูแข่งรุ่นรุ่นรุ่นตัวท็อปแบบนี้ก่อน ใช้น้ำมันอะไรครับพี่ พวกนี้
เบนซินครับ
เป็นเป็นเบนซินธรรมดาเนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วน้ำมันสองสองทีล่ะครับ
ใช่ครับผสมครับ
สองสองทีนี่ใช้ของอะไรของพี่ครับ
อ่าของรอบที่แล้วของปตทครับ
ไอกระป๋องมันเป็นกระป๋องสีอะไรพี่
กระป๋องทองครับ
อ๋อกระป๋องสีทองแบบแบบที่มอเตอร์ไซค์ก็ใช้เนี่ยนะพี่นะ
ใช่ครับสั่งเคาะร้อย
อ๋อ ก็คือใช้อ่า synthetic กระป๋องทองเหมือนที่ผมใช้เลยกับโนวาเดส อันนี้เครื่องกี่แรงม้าพี่
สามสิบครับ
สามสิบ
อันนี้เป็นเดิม standard ถ้ารุ่นนู้นจะเป็น open
อ๋อนี่ใช่ไหมโอ้ถึง
ครับสี่สิบ open
ไอสี่สิบ open นี่ทำอะไรได้บ้างพี่
ลูกก้านข้อฝาใบทุกอย่างครับ
อ๋อทำได้หมดเลย
open ใช่
แรงมากดูเสียง
ก็จะมียืดชักเหมือนกันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลย
อ๋อ แล้วพวกนี้อัดอัดอัตราผสมสองทีกับน้ำมันเชื้อเพลิงนี่เหมือนกับของมอเตอร์ไซค์ไหมฮะ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ประประประมาณเท่าไหร่ได้ไหมประประมาณได้ไหม
มันแล้วแล้วแต่สูตรของคนเลยครับ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากผม
ครับ
อ๋อนี่คือรุ่นแบบว่า รุ่นยังธรรมดาอยู่อันนี้ดูว่ามันจะไม่มีฝาปิดแต่ว่าไอ้รุ่นที่เขาแข่งด้านล่างเนี่ย มันจะมีกระจกบังนี่ดู
แข่งแล้วเสร็จแล้วน่ะ จริงเหรอ มาช้านี่
โอ้โหเสียงโหดมากครับ อันนี้เป็นรุ่น open นะรุ่นที่เราอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับผมเป็นรุ่น open นะครับ ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับลูกก้านข้อยืดชักได้ปกตินะครับผมสุดยอด ผมได้ยินเสียงเครื่องเหมือนกับว่าเขาเขาปล่อยคลัตช์อะ ฟังฟังดูดีๆฟังดูดีๆมันเหมือนกับแบบ คล้ายๆขับมอเตอร์ไซค์อะเหมือนกับ กำคลัตช์แล้วก็ปล่อยไปเงี้ยนะครับผม ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าคนเล่นเรือ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการซ้อมนะครับ กำลังซ้อมอยู่ เฮ้ยขานะ เออนะครับอันนี้มันมีเกียร์ไหมครับตัวนี้
มีดิ
เวลาออกตัวเหมือนกับ ใช้ใช้คลัตช์ไหม นี่นะ ป่าต้อยแฟนเดียววะ นี่ ดูท่าแล้วผมคิดว่าเรือ อ่าเรือเครื่องเอาบอร์ดแบบนี้นะครับน่าจะไม่ใช้ระบบท่อสูบครับผมดูดูดูแล้ว
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับเป็นคณะกรรมการนะครับได้ พูดคุยนะครับกับทางผู้แข่งขันนะครับเชิญครับนักเรียนครับ เราจะปล่อยแล้วนะครับให้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ เอาเรือเข้านี้เลย เข้านี้เลยครับเราปล่อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปครับ